อันนี้คือคือสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ตรงนิด้านะครับ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงนะครับ ในส่วนของกทมที่จะปรับปรุงในส่วนสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ดูครับที่ไกลๆนู้นกำลังปรับปรุงปรับปรุงกันอยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วอันนี้ก็ตรงไปทางเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ซึ่งอนาคตเมื่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสร้างแล้วเสร็จนะครับ เขาก็จะปรับปรุงสะพานข้ามแยกบางกะปิตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงหน้าเดอะมอลล์ก็จะเป็นการก่อสร้างใหม่นะครับ ส่วนที่เชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นการปรับปรุงพื้นผิวธรรมดานะครับ เพราะว่ามีอายุการใช้งานมานานแล้วนะครับ เราต้องรอดูต่อไปนะครับ ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อันนี้มีเอาภาพมาฝากนะครับ